เพราะว่าตอนนี้นะคะบริษัท Splash Data นะคะ ซึ่งก็เป็นบริษัทจัดเก็บรหัสส่วนตัวเนี่ยนะคะ เขาก็ได้ออกมาประกาศแชมป์แล้วค่ะสำหรับ Password สิ้นคิดแต่ว่าฮิตสุดๆ ค่ะสำหรับปี 2013 นั่นเอง ซึ่งอันดับหนึ่งนั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 นั่นเองแหมเรียกได้ว่าสิ้นคิดจริง ๆ เลยนะคะ กับตัวเลขที่เรียงกันแบบนี้ ซึ่งก็เบียดแชมป์เก่าในปี 2012 อย่างคำว่า password ให้ตกไปอยู่ที่อันดับ 2 จาก 25 อันดับนั่นเองค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 นะคะ ก็ง่ายมากไม่แพ้อันดับที่ 1 เลย นั่นก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่า3 password นี้แล้วก็เพื่อนๆ ห้ามใช้อย่างเด็ดขาดค่ะ แล้วที่นี้เนี่ยเราจะมีวิธีการตั้ง password ยังไงให้ปลอดภัย วิธีที่ 1 นะคะ ควรจะตั้ง password ให้มีตัวอักษรเนี่ย8ตัวขึ้นไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอักษรพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ ตัวเลขหรือจะเป็นสัญลักษณ์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยยิ่งผสมกันเยอะๆเนี่ยยิ่งปลอดภัยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ หรือว่าจะเป็นชื่อตัวเราเอง ชื่อคุณพ่อ ชื่อคุณแม่ ชื่อเพื่อน ชื่อแฟน แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ข้อมูลต่างๆ ในชีวิตประจำวันรอบตัวเราเนี่ยมาเป็น password นั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ อย่าเลือกการจัดเก็บรหัสผ่านอัตโนมัติ หรือว่า remember password เด็ดขาดเลยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ อย่าบอก password ของตัวเองเนี่ยให้คนอื่นรู้เด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นทางคำพูด จะส่ง SMS ไปบอกหรือว่าจะอีเมลไป ไม่ว่าจะด้วยเรื่องใด ๆ ก็แล้วแต่ค่ะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะของแบบนี้เนี่ยไว้ใจใครไม่ได้จริงไหมคะ ข้อที่ 5 นะคะ อย่าจดรหัสผ่านลงสมุดโน้ต กระดาษ short note หรือว่าในเอกสารอะไรใดๆทั้งสิ้นเด็ดขาดค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ ต้องเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ 3 เดือนนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยเดา password ของเราได้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะกิฟขอบอกว่าวิธีนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปใช้กันดู นั่นก็คือการตั้งรหัสผ่านเป็นภาษาไทย แต่ว่าใช้แป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าวิธีนี้เนี่ยก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยจดจำ password ของตัวเองได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็จะมีรหัสผ่านที่เรียกได้ว่าอาจจะไม่แนว ไม่ดัง ไม่เก๋ ไม่สวย แต่รับรองว่าปลอดภัย 100%แน่นอนค่ะ